ใช่เหรอ ช่องอะไร ฮะ มี เอฟ ซี มาครับพี่น้องครับ ช่องอะไรนะ ได้โทรศัพท์มาดูดิ โทรศัพท์ได้มาไหม มี เอฟ ซี ตัวเล็กมาครับพี่น้องโอ้ผมดีใจมากครับ คือ เอฟ ซี ตัวเล็ก เดี๋ยวจะสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อยู่นี่ไหมวะ เดี๋ยวสติ๊กเกอร์ให้หน่อย ใช่หรือเปล่าวะใช่วะ มี เอฟ ซี มาพี่น้องเดี๋ยวผม หาสติ๊กเกอร์ให้กัน เอาได้ถือกล้องเลย เป็นเป็นตัวอย่างไงนะ สวัสดีครับพี่น้องอันนี้เป็นว่ามี เอฟ ซี มันจะใช่ เอฟ ซี ตัวจริงหรือตัวปลอมนะพี่น้อง แต่ผมจะให้สติ๊กเกอร์เข้าไปนะครับ สติ๊กเกอร์ตกปลาของผมนะพี่น้อง เดี๋ยวมาลองดูครับ อยากให้น้องครับเอาโทรศัพท์มาดูนะ ใช่ เอฟ ซี ตัวจริงหรือเปล่า ถ้า เอฟ ซี ตัวจริงน่าแจกสติ๊กเกอร์เลยครับพี่น้อง ขอบคุณตากล้องสุดหล่อครับพี่น้อง ไปเรามาลุ้นครับพี่น้อง กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยนะพี่ ครับผมพี่น้องก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนน้อยออนทอย Official เช่นเคยครับผมและเพจเพจ Facebook นะครับผมนนน้อยออนทัวร์ Fishing Thailand นี่คือเพจ Facebook เข้าไปติดตามรับชมได้นะครับผมแล้ววันนี้ผมมากับนาด้า Fishing เช่นเคยครับผม อาน้าคำกับนาเต้ยก็ติดธุระนะครับผมติดงาน ไม่ได้สามารถมาได้ครับผมตอนนี้ผมก็มากับนาด้าทั้งคน วันนี้เรามาตกปลาสวายครับบ่อวันนี้ก็โชว์เสื้อใหม่กันพี่น้อง ได้เสื้อมาใหม่ ดีใจหลายพี่น้อง
มันอยู่แค่นี้
ออกแล้วว่า
มันออกเลย
ยังไง
ช่วยดีเลย
เห็นผมมาตกปลาสวายจริงๆนะครับวันนี้เวลาประมาณสี่โมง สี่โมงตรงแล้วเป็นน้องวันนี้วันอาทิตย์ เราผมให้ ก่อนที่ไปชมการตกปลาผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกับนาด้าฟิชชิ่งเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวผมให้พาดูบรรยากาศโดยรอบก่อนครับผมไปเลยครับ โอ้สวยงามมากนะ ชัดแจ๋ว นานาก็มาเยอะแยะมากมายครับพี่น้อง สวยครับสวยบรรยากาศ นี่ครับพี่น้องครับ วันนี้เขาก็เอาเบ็ดมาสองขั้น อันนี้ของผมเป็นเจ็ดฟุตหนาดินนะพี่น้อง อันนี้ก็จะฟุตนี่หกฟุตบ่
เจ็ดเอ้ย
เจ็ดฟุตด้วยกัน
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดฟุตสำคัญเจ็ดฟุต
สำคัญเมื่อหกแนวแนวแนวใด
เออเจ็ดฟุตสำคัญนะครับพี่น้องสองคันเลย เอ็นนี่ผมก็ใส่เป็นเบอร์ยี่สิบห้าปอนด์ครับผม ตัวนี้อะไร ยี่สิบห้าวะ
เจ็ดก่อนมันอยู่ห่างกัน
มันยี่สิบห้าสำคัญครับผมวันนี้ผมว่าตกตกหนาดินครับ
แต่ว่ามันคนละ
ลูกหมุนมันเคยครับผมนี่กันนาดากำลังเตรียมอุปกรณ์ครับผม นี่คืออุปกรณ์เฮา เหยื่อเฮาใส่ใส่ในมันนี่เฮากับเหยื่อใส่เป็น นี่ครับ เป็นขนมปังอย่างเดียวนะครับผม ขนมปังอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปผมเบื้องลอกยี่ห้อนี้ลอกก็เป็นเบอร์ห้าพัน นะครับผมเมืองกระชับมือดีครับ วันนี้กับมานาเตยว่าจะมาล่าปลาสวายกันนะครับผม ฝากไปติดตามรับชมนะครับผมไปเบื้องนะครับ นะครับผม นี่ครับ ปั่นเหยื่อเสร็จเรียบร้อยครับผม เหลือจะลงอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ตามรับชมเลยครับผม
โอ้คือจุกคือไก่ๆนั่นแหละ เฮ้ย เบียร์อยู่หม้องห้าเนี่ยเป็นหยังวะ
เนี่ยนาดากำลังเตรียมของครับพี่น้อง กำลังเตรียมของ รอนาดาลงไปครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ดูนาดากันครับว่าจะได้กี่ตัววันนี้ พามาเปิดบ่อใหม่เลยไม้แรกเลยครับพี่น้อง ไป ดูกับนาดาไป แล้วจะดึกไปใส่กับดึกไป ดูนาด้า ลงเหยื่อไปครับผม ลงไปแล้วสวย สวยงามมาก เปิดนานรอไปหลายๆเลยเด้อ ปลามันดึงแห้งเลย นันต้าตั้งกับทั้งเล็กเลย ละสวย มา เอาละครับของนาดารัดเลยรัดเลยนะรัดเลย รัดเลยปล่อยจะสูบกันนะ นาดาแล้วแล้วครับนาดาไล่ไปแล้วครับ ปิดหน้าลอกไปน้ำ ไปนาดาของเราก็ได้แล้วครับพี่น้อง จะเป็นไง จะเป็นไงครับมาดูกันครับปลาสวายหรือปลาอะไรเอ่ย
ไม่นิดหน่อยนะ
วันนี้หน่อยวะ
เอ้ย
ค่อยๆเออดึงสิละ
คืออ่อนเหรอวะ
ดึงสิละค่อยๆดึงมาเลยสิละเจ้าใหญ่มันตีของเฮาเด้อดึงออกไปขวาหน่อยเออ
ไปนิดหน่อยนะบางตรง
เจ้า สบายแล้วด้า ค่อยๆค่อย ลากขึ้นมาเลยเด้อ ลากขึ้นมาดึงดึงขึ้นฟังเลยปลาสวายนี่ ปลาดุกวะ
ปลาดุก
ค่อยๆลากขึ้นมาลากครับพี่ลากครับคุณเลย ลากลากขึ้นเลยเออลากขวาขึ้นเลย แจ๋ว โอ้
ดุกจ้า ได้ดุกจ้า
โอ้ยอดอ่ะ นาด้าเขาเอาปลดปลด คีเปอร์ขี้ปากมันระวังปากมันอันนี้วะ
ระวังเงียงมันนะ
อืมนี่ละที่สำคัญเรามาให้ดูนานาฝั่งข้างๆนะครับพี่น้อง จะชัดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย โอ้ จะได้มาแล้ว วันนี้ใช้งามครับพี่น้อง ได้อย่าเพิ่ง ไปพอห้าไปชมหน้าได้ครับผม ไปหน้าด้าลงไป หน้าด้าเราก็ลงไปแล้วเป็นไง เป็นไงเป็นไง ปิดหลอกน้ำปิดหลอกน้ำ โอ้นาดาเข้าไม้เราพี่น้อง เออนาดาเนี่ยมาด้วย เป็นแต่ให้มาน้ำอยู่ถือว่า ค่อยๆเด้อ รถบ่ อืมตัวบ่ค่อยๆดึงเลย ขาดแล้วพี่น้องเอ้ยรถอีกแล้ว รถบ่ รถถ้าขาด กลางกอปากนั่นมัน ได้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  นี่ดึกไปนี่ดึกไปซื้อนี่ เออแต่ละมันหอนมันอยู่ย่ามนี่นะอยู่นี่ ดึกแม่ไกลๆเห็นแล้ว
ดึงแม่งลงตะหนา
บ่ถือแล้ว ปลาในบอลบ่กินอะไรติ โอ้ยน่าด่ารุดเลยว่าเออ
ไม่ไม่ไม่
แล้วครับผม อยู่บ่
จัก
ดึงเขาเยอะๆได้ดึงออกนี่ดึงออกพี่ดึงออกพี่ เดี๋ยวให้ไปของไปเขาดึงออกพี่เลยเออ เออดึงออกพี่ละ ย้ายของไปเขายางไปใกล้ๆฟังความ ดึงมาพี่เออดึงออกมาปลาสบายเลยนี่ ดึงออกมาพี่เลยเออ ย้ายไปของเบ็ดเพิ่น ดึงมาพี่ละ ดึงมาพี่ละ ย้ายของไปเพิ่นเด้อ ย้ายของไปเพิ่น ดึงมาหากลางนี่แหละเออนั่นแหละ ปลายังนี่ปลายังปลายัง
สบาย
สบายบ่
สบายเนี่ย
สบายบ่ดึงขึ้นทีเลย เราไม่กิน ได้แล้วพี่น้องได้ไหมครับ
ประมาณโลเลยเลย เอามาปั่นไหม
มาเนาะไปสุดท้ายแล้ว
อืมพอเซียนปั่นมาปั่นไหม แค่เราปั่นมาละ
สุดท้ายแล้ว
ห้องว่าเด็ก
ได้เยอะมั้ง
อะไรนะ
ได้แล้วนะแล้วนะวัดเลยวัดเลยนั่นละ คิดหน้าลอกเราดึงมาดึงกลางๆมาเลย นาด้าครับได้แล้วนาด้า
ครับ ขณะนี้นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับครบไปแล้วนะครับห้าพันบาทนะครับ
นาด้าได้ไหมแล้วครับพี่น้อง
รางวัลที่สองสองร้อยบาทแล้วนะครับ
เอาเลยเอาเลย
ขณะนี้นะครับ
ค่อยๆดึงไว้เลย
ขึ้นมาสองร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวให้รางวัลที่สองครบถึง
ดึงที่นี่ละเออ
หนึ่งพันก่อน
ค่อยๆดึงไว้เลย
นะครับแล้วก็จะเป็นปลาใหญ่ไป
เออ
สบายอีกแล้ว
นะครับ
นั่นละเนี่ยมันดีเลย
ตอนนี้รางวัลที่หนึ่งห้าพันบาทนะครับ
โอ้นาด้ามันเว้ย
รางวัลที่สอง สองร้อยบาทนะครับ
เออพอหมาแล้วคนปัด
อืม
ถ้ามีมาเพิ่มเติมผมให้เป็นรางวัลที่สองก่อนนะครับ
สุดยอดปะ
เฮ้ยเชีย
รถป่ะ
รู้รู้
ไม่เป็นไรเอาไหม
ล้างมันน้อย
อืม
เพราะมันมันโทรมาเดี๋ยวเฮียเฮียเลยนะ
พี่ขาดวะ ขาดแล้ว
ขาดเลย
พี่น้องขาดเลยพี่น้อง โอ้
เชีย
มันขาดเด้
ดังปึ๊ดมารูเรื่องปึ๊ดเดี๋ยว
อืม เปิดเด้
มือปึ๊ดมือ รูเรื่อง เสียขาดไม่กันเนี่ย
เอาละครับรางวัลที่สองเพิ่มเป็นห้าร้อยแล้วนะครับ
มัดไม่แล้ว
รางวัลที่หนึ่งวันนี้ห้าพันถือว่าโอเคแล้ว นะครับ ถือว่ารางวัลที่หนึ่งจบสิ้นแล้วทีนี้ก็เป็นรางวัลที่สอง
ไม่ เสียงลอกแล้วเนี่ยครับพี่น้อง เมื่อกี้จะได้ปลาอะไร ปลายี่สกหรือว่าปลาสวาย เมื่อกี้ได้ยินเสียงลอกแล้ว คือแตกละ ปลาอะไรเอ่ย
ครับประเภทลงขันนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเชิญได้เลยนะครับ
ปลาอะไรเอ่ยพี่น้อง
สำหรับวันนี้นะครับแข่งขันปลาอยู่ที่สามจุดแปดศูนย์นะครับ
แสงงามเลย
รางวัลที่หนึ่งห้าพันบาทนะครับรางวัลที่สองห้าร้อยบาทนะครับ
โอ้ ปลาสวาย
สำหรับวันนี้นะครับถ้ามีมาเพิ่มเติมอีกผมยังให้เป็นรางวัลที่สองอยู่นะครับ
แสงงามเลย โอ้สวายใหญ่พี่น้อง
นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเชิญมาได้เลยนะครับ
ยอดครับ ไปชมของผมต่อครับพี่น้อง
ขณะนี้นะครับ เหลือโลนะครับถึงสี่โมงเย็นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเชิญมาได้นะครับค่าสมัครคันละสามร้อยบาทนะครับ นะครับและสำหรับวันที่สิบสองนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากจะมาร่วมสนุกนะครับประเภทลงขันก็เชิญมาได้นะครับวันที่สิบสองนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับ
เด็ดอย่างเดียวไม่แจ้งเขาเดี๋ยว
นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเชิญมาได้นะครับวันที่สิบสองนะครับสิบสองสิงหานะครับ ทางบ่อก็จะจัดให้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญมาได้นะครับวันที่สิบสองนะครับ ประเภทลงขันนะครับ
พอแล้วพี่น้อง
เอาละครับขณะนี้นะครับปลาใหญ่เพิ่ม
นะครับพี่น้อง นี่ปลาเขาได้ครับผม
อีกสามร้อยเป็นหนึ่งพันแล้วนะครับถือว่าครบหนึ่งพันแล้วนะครับ
ปลา ปลา ตะเพียนสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งครับผม
ปลาใหญ่นะครับ
ไซส์งาม มาเรามาชั่งดูครับว่าจะได้กี่โลหันเป็นเคเด้อ
แล้วก็
เคป่ะเคศูนย์
ประเภทลงขันนะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งไปนะครับ
มาดูครับผม ดูพี่น้อง
ปลาใหญ่นะครับ
สามโลหา ไป โอเคครับผมผม คลิปนี้กะเอาพ่อเขาปากเขาข้อครับผมปลาเข้ากันเลยหลายตัวนะครับผม ปลายี่สกสองตัว ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับผมปลาสวายอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ ขณะนี้นะครับรางวัลที่สองนะครับเพิ่มเป็นแปดร้อยแล้วนะครับรางวัลที่สองนะครับ
แล้วผมจะให้ภาพเบิ้ง รางวัลที่ครับผมได้นะครับผมคลิปนี้ผมกะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
จากห้าร้อยเป็นแปดร้อยนะครับรางวัลที่สองนะครับ
กดแชร์กด subscribe ผมนะครับผม และฝากกดกริ่งแล้วก็
เดี๋ยวรางวัลที่สองครบหนึ่งพันบาทนะครับผมก็จะให้เป็นปลาใหญ่นะครับ
ฝากกดติดตามเพจ Facebook นะครับผม นนน้อยออนทัวร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับผมกับ
ผมว่าน่าจะมีนะครับปลาใหญ่มีแน่ๆ
Facebook นาด้านะครับผมอาพี่นันนะครับผม
นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะครับ
คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม